รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังหมุนติ้วๆอยู่ อันนี้มันภาพมันสีละเอียดส่งโปรแกรมนี้
ตัดได้บ่งั้นสดเหลืองตัดไปเลย
บ่ส่วนแรกก็เลยลงเลยแหละ
ทำผ่านได้เลย
รู้สึกว่ามีปัญหาขึ้นมาเต็ม ความละเอียดสูงไง
อ่านน้องอยู่
แสดงว่ามีคนบ้างละผู้ใดกดไลค์มอดวะ กดเองมอด
บ่เหลวเนาะ
เอามันเบิ่งเลยว่ามีคนเบิ่งบ่เบิ่ง
<laughs> ผู้ใดกดละ น่ามาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านเลยที่เข้ามาชมนะครับ อย่าง
อืม
งงเอางงงงงงง อ้าวงงงง งงเด้งงเด้ <laughs> ทักทายแฟนคลับนะครับกับทีมงานสามสิงห์เปิดซิงยายนะครับ
เอ้าอ๋อมันขอได้หัน
วันนี้ นายกสมาคมไม่อยู่นะครับ เราจะมาเผานายกนะครับวันนี้ <laughs> ไอ้ตั้งไม่อยู่ไอ้ตั้งไม่อยู่
วันนี้คือวันเผา
สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ เอา
เอา
ไม่ได้ใช่กับบัว
เว้ย
แกงอม
หายแล้ว
เฮ้ยดอก
แกงนี้ไม่ได้ใช่กับบัว
อะไรนะ
เอามันคือสากวะ
บอคนใส่กับหัวแม่นเนี่ยเนาะ
กดไลค์ให้เราเลย
อ๋อ
คนใส่กับเบียร์เนี่ยเนาะ
กดไลค์จากของเองนั่นหนึ่ง
ลืม
เจ้าละ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับกับ YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับ กับข้าวเที่ยงครับมาดูกับข้าวเที่ยงวันนี้ครับ
หลังจานใช้พอดี
โดนจะบังมาลอยมันเห็นไหมครับ
อาหารว่าง
มีไข่อยู่2 ใบ อยากรู้ไหมครับว่าไข่ทหารไทยนี่จะใหญ่แค่ไหนนี่ครับ <laughs> มีคนถามว่าไข่หมูตั้งใหญ่ไหมวะไข่ชัยภูมิอร่อยไหมเนี่ยประมาณนี้ครับ มอสอ่านคอมเมนต์มอส
นี่ครับจ่าวุฒิ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ตอนนี้แฟนคลับเข้ามาชมแล้ว16 คนครับ เมนูกับข้าวเที่ยงนะครับก็มีผัก
แฟนคลับเลยครับตามหามันอยู่ใส่เนาะ ยิ่งขี่จะปาดเนาะ
เจ้านี่
คิดถึงหมูบูมแล้วนะพี่จ่า
มี เมนูเที่ยงนี้มีแกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้ แล้วก็ตำส้มตำแล้วก็ผัดเผ็ดหมูนะครับ
อืม
พี่ป้อง ครับ ทำเพลงไงน้อง
หน่อไม้ที่เราไปขโมยเข้ามานะครับ
หน่อไม้
หน่อไม้
แกงหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู
เราจะมาเผาหมูตั้งกันครับวันนี้
เดี๋ยวค่อยเผาเดี๋ยวค่อยเผาเดี๋ยวดูกับข้าวนะครับ อันนี้ครับอันนี้เป็น กำลังจะตำส้มนะครับ อันนี้ก็เป็น แต่ผมกำลังทำเมนูผัดเผ็ดหมูนะครับนี่ครับตอนนี้ก็เป็นแกงหน่อไม้นะครับ
เก่งมาก
<laughs> นี่ครับ
โอ้ย
แกงหน่อไม้แบบลาวๆครับแบบอีสานครับ นี่ หน่อไม้ที่เราไปขโมยเข้ามานะครับ
หน่อไม้ มันจะไหม้ไม่ไหม้ครับ
ดูครับเมนูผัดเผ็ดหมูครับ
มด มด
ครับ
มด
ครับ
มดซะ
เอาน้ำตาลให้หน่อย
ไม่ไรมา ส่วนทางนี้กำลังจะ ฝานมะกอตำส้มตำครับ
ขอจะ สักสองช้อน
มันก็จะมัวๆหน่อยนึงนะครับเพราะเน็ตสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเผานายกสมาคมนะครับ
นายก
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีน้องจ้าจ๋านะครับ น้องเมย์คุณเมย์ครับ
เขาเจ้าก็เห็น คนกินดูมันจะเห็น
วันนี้นายกสมาคมไม่อยู่ครับ
เห็นแล้วโทรศัพท์อย่างเดียว ให้สิว่างตรงกันพอดีเห็นไหมครับ
เที่ยงกับเที่ยงนี่
นี่ดูคนรอครับดูคนรอนี่ครับนี่นะหมูบอมครับโสดนะครับ
โสดครับ
โสด
เมื่อวานนี้เขาให้ต่อราคามาเหลือ250ผมบอก
โสด
2,000 เหลือ250โอ้ต่อเยอะเกินครับไม่ไหวไม่ไหวราคาที่ขาดทุนนะครับให้ไม่ได้ครับ ขาดทุนขาดทุน อย่างแย่ๆก็ขอสัก 1,500 เถอะ อันนี้ให้250โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวขาดทุน รออะไรครับรอทำกับข้าวกันอยู่ครับ เนี่ยกับพ่อครัวกำลังทำกับข้าวกำลังเตรียมกับข้าวกันอยู่ ผัดเผ็ดหมูแล้วก็แกงหน่อไม้นะครับแล้วตำส้มตำนะครับ อันนี้ กระขูดมะกออยู่ตำส้มตำทาง ผัดเผ็ดหมู อันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย ตำพริกแต่ตำส้มตำใช่ไหมครับนี่ครับพริกหมูนะครับ ใส่พริกสัก2 ร้านครับร้านแรกหาซื้อไม่มีไปร้านที่สอง
หลวงพ่อมันบอกว่าใส่ครบอายุ
ผม
ครบอายุ
ถูกคนเล่นมา
เป็นรอยบุญแล้ว
กินการข้ามหนึ่งกับปากบานเลย
สวัสดีนะครับ หิวส้มตำไหมครับ
อ้าว
ปลาร้าที่หายากมาอยู่นี่ครับ คิดถึง มอสมากเลยค่ะอ๋อจ้า ล้อเล่นซื้อดอก
แต่พอ
หมูตั้งไม่อยู่ครับไม่ต้องถามหาแล้วหมูตั้งไปแลก
มีแน่แล้ว
จะไข่ไว้2 ใบครับนี่ไข่หมูตั้งนะครับ นี่ครับ ถามว่าไข่หมูตั้งใหญ่ไหมนี่ครับไข่หมูตั้งประมาณนี้ครับไข่หมูตั้ง เดี๋ยวไว้2 ใบ เป็นการทำข้าวในครัวของเรานะครับ ตำเราไปเซ้าใส่หม้อได้ยกตำในครกมันเละมันมาแซ่บ
ตำได้เลย
ไปโทน เป็นครกหินไง มันเป็นครกหินตำของตำไม่อร่อยครับครกหิน ต้องโคเลใส่ถั่วเอา ทำเสร็จก็ไปโคเลใส่ถุงครับ
อธิบายด้วยครับว่าคุณเทกุเลเนี่ย
คุณใจ อ้ายเทนเหรอครับ โอ้นี่เราไม่ได้อยู่ในฐานนะครับ ดี เขาบอกตาดีคนตาไม่ดีไม่มาครับ
เน่าควร
มะนาวนะ ใส่หลายได้ส้มสมมะนาว เอามาต้องใส่ปะ มีแตกไม่ได้ด้วยนะ ตำมะกอใส่มะต้อง ใส่ไข่ป่ะ เชฟมอสนะครับเชฟมอสกำลังจะตำส้มตำให้กินครับ
โอ้เสียมาแต่ไกล
มาแล้วครับไม่มีเวลา
กินโอนมาแล้วครับ พวกยังหมดนะครับ
ไม่มีแต่ที่สดๆบ้าง
สนใจ ID Line หรือ Facebook ของบอมก็ติดต่อมาได้นะครับ 2,000
ประมูลกันเข้ามาครับ
250ไม่ไหว 250เนี่ยมาขาดทุนไม่ได้เลย150
เริ่มต้นที่
1,500
2,000
ดูตอนปลัก
ตอนเป็นตอนเลย
ใส่หลังเฮ้ย เบิดตัวปลัก เอาครับ
บอกว่าแซ่บหลาย
จะโอนวัวสักนิดหนึ่งนะครับ
เอาน้ำหมา ตรงมันอืดแล้วเวลา
เรามีน้ำปลาไหม
น้ำปลาไม่มีใส่น้ำปลาร้าเยอะก็ได้ไปเคี่ยวน้ำ
น้ำปลา
มีมะเขือเทศไหม
ตัวใหญ่เกินนะ
น้ำปลาหลวงพ่อ
น้ำปลาขวดใหญ่เกินครับ
ดูขวดน้ำปลาครับ
ใหญ่